ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้านะครับ เป็นกล้อง Sony CyberShot นะครับ ดี เอส ซี เอส สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ สีส้มนะครับ ขนาดของพิกเซลนะครับ อยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง ล้านพิกเซลนะครับ ได้รับ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย ถึง สามพันสองร้อย นะครับ ประเภทกล้องนะครับ เป็น Compact ขนาด เก้าสิบแปด คูณ หกสิบเอ็ด คูณ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ขนาดหน้าจอนะครับ ทั้งหมด สาม นิ้วนะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กรัมนะครับ ความละ ความละเอียดโดยรวมนะครับ สองแสนสามหมื่น พิกเซลนะครับ ตัวเครื่องมีขนาดเล็กนะครับ กระทัดรัด มนเข้ารูป เหมาะแก่ผู้ที่สะดวกพกพาไปในที่ต่างๆนะครับ ต่อไปจะเป็นการรีวิวสินค้านะครับ ในส่วนนี้นะครับ จะเป็นส่วนด้านหน้าของกล้องนะครับ ครับ อย่างที่กล่าวไปด้านข้างต้นนะครับ นี่คือส่วนของด้านหลังของกล้องนะครับ นี่คือขนาดของจอที่กล่าวไปนะครับ สาม นิ้ว พร้อมปุ่มการทำงานครบครันนะครับ สะดวกในการใช้งานนะครับ